สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในวิวที่แปลกตานิดนึงพอดีผม มาทำธุระแถวนี้นะครับ แล้วเห็นช่วงนี้อากาศมันดีแล้วก็มาตอนนี้ช่วงเช้านะครับ ประมาณ 10 โมง นะครับ คนยังไม่มาเท่าไหร่นะครับสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวแบบนี้คือภูเขาหญ้านะ หรือสำหรับคนระนองเรียกว่าเขาหัวล้านนะ ก็อยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะ ก็วันนี้นะฮะมาทำคลิปนะครับ เนื่องจากว่าผมเห็นสังเกตเห็นนะในกลุ่มของ Hilux Revo เนี่ย สังเกตเห็นว่าหลังๆมาเนี่ยมี ผู้ใช้งานที่เป็นผู้หญิงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็เวลาจะเดินทางไกลอะไรเงี้ยครับ ก็ มาสอบถามนะว่าควรตรวจเช็ครถยังไงบ้างนะเตรียมรถยังไงบ้างจริงๆ Hilux Revo รถมันยังใหม่อยู่นะ คุณถ้ารถยังใหม่นะจริงๆไม่ต้องตรวจเช็คอะไรก็สามารถเดินทางไกลได้แบบสบายๆนะแต่เพื่อความปลอดภัยนะเดี๋ยวผมจะมาบอก จุดสำคัญคร่าวๆนะที่เราควรเช็คนะครับก่อนออกเดินทางไกลนะครับเข้าแบบคร่าวๆนะแบบ ไม่ได้ละเอียดมากก็คือสามารถ ทำได้ทุกคนนะผู้หญิงผู้ชายไม่เกี่ยงนะทำได้หมดนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ในส่วนของห้องเครื่องนะห้องเครื่อง จุดสำคัญคร่าวๆนะ ที่คิดว่าสำคัญจริงๆน่าจะมีอยู่ไม่กี่จุดนะจุดแรกเลยที่สำคัญมากๆก็คือน้ำหล่อเย็นนะน้ำหล่อเย็นหรือว่า น้ำหม้อน้ำเนี่ยนะ นี่นะครับ ปกติถ้าเครื่องเย็นนะถ้าสมมุติว่าคุณจอดรถไว้คืนนึงตื่นเช้ามาก่อนออกเดินทางไกลคุณมาเช็คนะ น้ำหม้อพักน้ำเนี่ยควรอยู่ที่ขีด F นะครับหรือว่า full นะครับถ้าอยู่ที่ขีด L หรือว่า low เนี่ยต้องตรวจเช็คหน่อยนะครับว่ามันมี การรั่วซึมอะไรยังไงหรือเปล่านะแต่ถ้าอยู่กึ่งกลาง นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ปกติก็จะอยู่ถ้ารถคุณเช็คระยะที่ศูนย์นะมันจะอยู่ที่ตัว F ก็คือขีดบนตัวนี้ตลอดนะ ตรงนี้นะ โอเคนะหนึ่งจุดผ่านไปนะจุดที่2น้ำมันเบรกนะน้ำมันเบรกนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะ น้ำมันเบรกนะครับอยู่ตรงนี้นะน้ำมันเบรกตัวนี้เป็นหม้อลมเบรกนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้จะมีน้ำมันเบรกนะครับอยู่ในกระปุก มันจะมีเขียนว่า max กับ min นะตรงขีดล่างเนี่ย min นะด้านบนนี่จะเป็น max นะ ถ้า มันไม่ชัดนะ มันมองไม่ชัดนะให้คุณลองเขย่านะเนี่ยเราจะเห็นน้ำมันอยู่ด้านในนะ พอเราเขย่ามันจะเห็นนะครับเพราะว่าน้ำมันเบรกเนี่ยมันจะมีลักษณะสีค่อนข้างที่จะใสนะ ก็สังเกตนะตรงนี้มันจะเป็น max นะเนี่ยนะครับด้านบน กล้องอาจจะจับภาพได้ไม่ชัดนะแต่ด้านล่างจะเห็นว่าเป็นมิลตรงนี้นะครับชัดเจน แต่คุณมาสังเกตที่รถนะคุณจะเห็นเลยน้ำมันมันอยู่ตรงบริเวณ max นะ ถ้าอยู่กึ่งกลาง ก็ยังไม่มีปัญหาอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าผ้าเบรกคุณสึกหรอนะและน้ำมันเบรกมันลงไปอยู่ในระบบเยอะเกิน นะครับแต่ถ้าอยู่ที่มิลเนี่ยคุณต้องตรวจเช็คแล้วนะว่าผ้าเบรกบางหรือว่า มีอาการน้ำมันเบรกรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับก็ต้องตรวจเช็คอีกทีหนึ่งนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือ น้ำมันเครื่องนะอันนี้สำคัญมาก น้ำมันเครื่องนะน้ำมันเครื่องสำหรับน้ำมันเครื่องนะการตรวจเช็คก็คือดึงก้านวัดตัวนี้ขึ้นมานะ สิ่งแรกที่คุณต้องเตรียมนะผ้าหรือว่ากระดาษทิชชู่นะนี่ผมเป็นกระดาษทิชชู่ธรรมดาที่ติดแก้วกาแฟมานะตรวจเช็คก็คือดึงขึ้นมานะครับ ดึงขึ้นมาแล้วก็ มาดูตรงนี้นะ ปกติของน้ำมันเครื่องนะครับมันจะอยู่ที่จุดบนคุณสังเกตไหมมันจะมีเนี่ยนะครับจุดบนคือจุดนี้นะอันนี้คือจุดล่างนะครับ ก็คือเวลาจะตรวจเช็คน้ำมันเครื่องนะให้คุณ สตาร์ทรถจะขับหรือว่าจะเดินเบาทิ้งไว้สักระยะก็ได้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นให้คุณดับเครื่องทิ้งไว้ประมาณ10 นาที นะครับแล้วคุณมาดึงก้านวัดน้ำมันเครื่องนะ รอบแรกนะดึงรอบแรกให้คุณเอาทิชชู่เช็ดให้หมดก่อนนะครับแล้วก็ จุ่มลงไปใหม่นะแช่ไว้อย่างนี้นะครับแช่ไว้ เนี่ยนะครับจุ่ม ลงไปใหม่ให้ตำแหน่งเดิมเลยนะฮะ มันอาจจะลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่า ต้องใช้2มือนะจริงๆการวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยนะครับคุณจุ่มลงไปอย่างนี้นะ แล้วก็นับ1 ถึง 10นะแล้วก็ดึงขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วคุณก็มาสังเกตนะว่าน้ำมันเครื่องมันอยู่ที่ระดับไหนนะถ้าอยู่ขีดบน ก็คือปกตินะไม่มีบกพร่องนะครับ จริงๆ คุณสมไม่ใช่ หลักการวัดน้ำมันเครื่องเนี่ยควรอยู่ระหว่างขีดบนกับขีดล่างจะครึ่งหนึ่งหรือว่าจะอยู่ขีดบนเลยก็ได้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่มันตกไปอยู่ขีดล่าง ก็แสดงว่าน้ำมันเครื่องมีการพร่องนะครับมีการสูญเสียน้ำมันเครื่องไปก็ต้องให้สังเกตให้เช็คอีกทีหนึ่งนะว่าสาเหตุมาจากอะไรนะครับ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยก็ น้ำยาล้างกระจกนะอันนี้สำคัญมากเวลาคุณจะเดินทางไกลนะ ก็เป็นจุดที่สำคัญมากนะเพราะว่าบางทีเราไปเจอฝุ่นเจอฝนเจอคราบต่างๆที่เราต้องใช้น้ำยาล้างกระจกเนี่ยในการปัดเช็ดนะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหน้ารถนั่นเองนะครับ ก็สำหรับคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะที่สำคัญนะครับ อีก2จุดที่ผมอยากแนะนำนะก็มันอาจจะไม่สำคัญมากแต่ก็ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมาก็ ถือว่าสำคัญพอประมาณนะแต่จริงๆ2จุดที่ผมจะพูดถึงเนี่ยคือมันไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วนะครับก็คือน้ำมัน power นะครับสำหรับรถรุ่นใหม่ๆอาจจะเป็น power ไฟฟ้าก็คือจะไม่มีตัวนี้แต่ถ้าเป็นรถกระบะบางรุ่นหรือว่ารถรุ่นเก่าๆเนี่ย ยังเป็นน้ำมันไฮดรอลิกอยู่ก็จะมีน้ำมัน power ตรงนี้นะก็ตรวจเช็คกันด้วยนะครับ มันจะมีที่บอกแม็กกัมมินด้วยนะสำหรับ Hilux Revo นะฮะก็ให้สังเกตนะมันจะมีด้านบนกับด้านล่างนะก็ให้อยู่ประมาณนี้นะจะรู้สึกว่ากำลังดีนะครับ อีกจุดหนึ่งนะฮะที่จริงๆก็ไม่ได้สำคัญอะไรก็ กรองอากาศนะถ้ารถคุณเข้าศูนย์เช็คระยะอยู่ประจำเขาก็จะมีระยะกำหนดการเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับจริงๆก็ ไม่ต้องตรวจเช็คอะไรมากก็ได้แต่ถ้าเพื่อความมั่นใจนะ เปิดนะครับ1จุด2จุด3จุดนะครับ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้จุดหนึ่งนะเปิดออกมาตรวจเช็คได้ว่ามันตันหรือเปล่านะครับแต่ของผมเนี่ยผมเพิ่งเปลี่ยนมานะครับประมาณ 20,000 กิโลเมตรก็รอบหน้าจะต้องเปลี่ยนอีกรอบหนึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ต้องตรวจเช็คอะไรนะก็เดี๋ยวรอบหน้าก็เปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ มาอีกจุดหนึ่งฮะแบตเตอรี่ จริงๆแบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเราไม่มีเครื่องวัดนะครับเราจะไม่สามารถวัดค่าแบตเตอรี่ได้เลยนอกจากฟังเสียง ของการสตาร์ทเครื่อง นะครับ ถ้ารถ ของคุณนะฮะมีอาการสตาร์ทเครื่องแล้วลากยาวนะครับ บิดแล้วลากยาวกว่าจะติดเนี่ยให้สันนิษฐานว่าเป็นแบตเตอรี่ก่อนนะครับแต่จริงๆรถรุ่นใหม่ๆนะแบตเตอรี่เขาจะมีอายุที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อยู่ประมาณ2ปีนะครับปีกว่าๆ2ปีก็ จะเริ่มนะ จะเริ่มมีอาการ นะครับที่จะ เตือนให้เราว่าคุณใกล้จะต้องเสียเงินนะครับในการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะแต่ของผมก็ ไม่มีปัญหาอะไรก็ศูนย์ก็เขาเช็คระยะเขาก็เช็คให้ตลอดนะครับก็จะมีจุดป้ายไว้นะไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากนะครับ ลมยางรถยนต์นะ ลมยางรถยนต์นะ ลมยางรถยนต์นะครับเขาจะมีระบุไว้ที่บริเวณประตูนะฮะว่ารถคุณควรเติมลมเท่าไหร่นะ สำหรับ Hilux Revo เดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ นี่นะครับเขาจะมีระบุอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้หมายถึงว่ารถเปล่านะครับรถเปล่าหน้า29หลัง29นะครับถ้ามีบรรทุกนะฮะถ้ามีบรรทุก นะครับก็หน้า29หลัง29เหมือนเดิมนะเพราะว่า4ประตูเนี่ยเขาไม่ได้ให้บรรทุกเยอะอยู่แล้วนะก็บรรทุกได้แค่นิดเดียวนะก็ จะประมาณนี้นะครับสำหรับลมยางนะ ก็ออกจากบ้านแล้วก็ค่อยไป แวะตามศูนย์บริการน้ำมันนะครับตามปั๊มนะครับแล้วก็เติมที่เครื่องก็ได้นะครับอาจจะเติม ผ่านเครื่องอัตโนมัติด้วยตัวเองหรือว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยบริการบางปั๊มก็บอกให้ เจ้าหน้าที่เขาจัดการให้นะก็บอกไว้ว่าจะเติมเท่าไหร่นะ30 29 28นะครับก็แล้วแต่รถแต่ละรุ่นนั้นๆนะสำหรับ Hilux Revo ก็ อยากจะแนะนำที่ 29 PSI นะครับผม โอเคนะครับก็สำหรับการตรวจเช็ครถคร่าวๆในการเดินทางไกล นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ จริงๆมันมีอีกจุดหนึ่งนะที่สำคัญมากๆนะสำหรับคนที่เดินทางไกลบ่อยๆนะครับก็คือตรวจเช็คระบบไฟนะครับไฟ ทุกอย่างนะก็คือไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำไฟตัดหมอกไฟหรี่ไฟเลี้ยวนะครับเช็คให้หมดนะครับ แล้วคุณก็จะเดินทางใกล้ๆก็จะปลอดภัยนะครับผม โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ